สวัสดีครับ ทักทายคอบอลทุกท่านด้วยนะครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ เอกม้าขาว FM 99 วันนี้อังคารที่ 2 พฤษภาคม 2566 นะครับ ยังมีพรีเมียร์ลีกให้คอบอลได้ลุ้นได้เชียร์กัน 1 คู่นะครับศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์อาร์เซนอลจะเจอกับเชลซีตี 2ตรงนะครับคิกออฟในเกมคู่นี้ ก่อนจะไปวิเคราะห์ก็ฝากคอบอลไว้เหมือนเดิมนะครับ @eak99 คอบอลแฟนบอลสามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับผมแบบส่วนตัวสอบถามเรื่องราวของฟุตบอล เข้ามา ดูฟุตบอลกันแบบครอบครัวนะครับ @eak99 ฝากคอบอลแฟนบอลไว้ด้วยนะครับ สถานการณ์ ของทั้งคู่นะครับอาร์เซนอลตอนนี้โดนซิตี้แซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงละซิตี้มีอยู่ 76 อาร์เซนอลมีอยู่ 75 อาร์เซนอลแข่งมากกว่า 1 นัด เพราะฉะนั้นวันนี้อาร์เซนอลเองก็ต้องเก็บ 3 แต้มโปรแกรมที่เหลืออยู่อาร์เซนอลไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ต้องพยายามเก็บชัยชนะให้หมดทุกเกมแล้วก็ไปลุ้นให้ซิตี้สะดุดครับถึงแม้ว่าจะเป็นงานยากก็ตาม แต่ว่ามิเกลอาร์เตต้าแล้วก็ลูกทีมต้องทำงานของตัวเอง ให้สำเร็จนะครับด้วยการเก็บ 3 แต้มทุกนัด โอกาสก็ยังพอมีนะครับ แต้มยังไม่ขาดโปรแกรมยังเหลือสำหรับอาร์เซนอลส่วนเชลซีปีนี้ผลงานย่ำแย่มากถึงแม้ว่าจะปรับเปลี่ยนมาเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดแทนแกรมพอตเตอร์แต่ก็แพ้มาทุกเกมนะครับที่แฟรงค์แลมพาร์ดทำทีมก่อนแข่งรั้งอันดับที่ 12 มีอยู่ 39 แต้มนะครับก็เชื่อว่าน่าจะจัดผู้เล่นที่ดีที่สุดทั้งคู่นะครับอาร์เซนอลก็นำทัพมาโดยบุกโยซาก้ากาเบรียลเชซุสมาตินาลีตรงกลางก็มีกานิชาก้าโทมัสปาเตโอเดกาดในรับมากันเยสเบนไวท์รับโฮดิ้งซินเจนโกประตูแรมเดลส่วนเชลซีจับทางยากมากแฟรงค์แลมพาร์ดว่าจะจัดชุดไหนนักเตะคร่าวๆมีไลฮิมเซอร์ริงมีมูดริกมีไคฮาวเวต เอนโซเฟอร์นันเดสมีโควาซิตเกมรับก็จะมีโฟฟาน่า มีทางด้านชาโลบานะครับที่จะลงเล่นในเกมนี้รวมไปถึงทีโก้ซินวาอาจจะฟิตทันกลับมาช่วยทีมส่วนประตูก็ยังเป็นเกป้าเหมือนเดิมชื่อชั้น อาจจะดูสูสีแต่ถ้าฟอร์มปัจจุบันก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลปีนี้ผลงานดีกว่าเชลซีเยอะแล้วที่สำคัญวันนี้อาร์เซนอลได้เล่นในบ้านต้องการเก็บ3แต้มเพื่ออย่างน้อยๆเนี่ยก็ทำแต้มแซงซิตี้ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงก่อนส่วนโปรแกรมที่เหลือค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งวันนี้ผมดูจาก line up ดูจากฟอร์มการเล่นแล้วก็อาร์เซนอลเองผมเชื่อว่าเจอกับเชลซีชุดนี้ปัจจุบันผมเชื่อว่าอาร์เซนอลดูดีกว่าเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมด้วยไม่น่าพลาดนะครับผมว่าอาร์เซนอลวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะหรือว่าชนะเชลซีได้ไม่ยากครับฟอร์มการเล่นที่ดีทีมเวิร์กถ้าไม่กดดันตัวเองมากจนเกินไปก็เป็นทางฝั่งอาร์เซนอลน่าจะโอเคกว่าวันนี้เกมพรีเมียร์ลีกชอบเชียร์ทางด้านอาร์เซนอลนะครับน่าจะเข้าวินแบบสบายส่วนอีกหนึ่งคู่ไปกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับลองบุกไปเยือนตูลูสลองอันดับ3ตูลูสอันดับที่12ลองยังลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้บุกไปเยือนตูลูสก็เป็นทีมกลางตารางไม่ได้แกร่งมากถ้าเทียบฟอร์มกับลองที่ผลงานค่อนข้างดีต่อเนื่องในลีกเอิงฝรั่งเศสปีนี้ลองน่าจะบุกไปชนะทางด้านตูลูสได้วันนี้เชียร์ไปที่ลองนะครับสำหรับศึกทางด้านลีกเอิงฝรั่งเศส2คู่ที่ฝากคอบอลไว้คืออาร์เซนอลแล้วก็ลองนะครับ @eak99 แอดไลน์มาคุยกันเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้ขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Suzuki Celerio GL Up รถยนต์คอมแพคคาร์ที่จะทำให้คุณสนุกอย่างมีสไตล์ ชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคัน พร้อมชุดสติกเกอร์ GL Up Edition ห้องโดยสารออกแบบตอบโจทย์ทุกความต้องการ คุ้มค่าสมรรถนะ ประหยัดน้ำมัน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.suzuki.co.th